ชื่อเล่นน้องบุ๊ก ปีนที่ไหนเนี่ย ปีนที่ไหน
ไปเดี๋ยวไปนั่งไปนั่งเริ่มเริ่มตีแล้วไหมล่ะ อีกหน่อยอีกหน่อยนะตีนะ ไม่ตีมันเดี๋ยวจะไปถอดรองเท้า
ตอนแรกตอนแรกเข้ามา
ขาขาขา ยังเข่ายังแกอยู่
แอบถ่ายอยู่รู้ได้ไงวะ แอบถ่ายอยู่ แอบถ่าย แอบถ่ายอยู่ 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 แอบถ่าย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 อยู่จ้ะ ถ่ายวิดีโอ โดนกระเป๋าตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเขาจะมันไม่มีขายไงเดี๋ยวเขาจะไปซื้อเปิดเทอม ไม่รู้
ไม่แต่ยังมีไลท์ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยตาที่ลงไปอ่ะอยากกลับไปเรียนมัธยมด้วย